ผู้ขาพบเปลี่ยนมือขึ้น ขอให้ผู้ขามือบุญเดือห่วงขางมาหาเกิดดีรุ่นสิบเก้าหนวดทั้งมาคู่เด้อ ขั้นแรกอธิษฐานนี่ไปคงไปถึงอย่างเรื่อง
ครับปู่
เพิ่งกับประทานมา ลูกหลานไปยึดกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้ เออกระชับมาอืม มาแข่งได้ จะเป็นเงินหน่อยเงินร้ายไม่มีใครเลือกอะไร อันนี้ทำจากใจเนาะ
ครับ
ลูกหลานคงเข้าใจทุกคนว่าลูกเนาะ
<clears throat>
พอเรื่องอธิษฐานโค้งเหตุโค้งผลเพิ่นจังหัน บ่แม่นมือแต่อยากได้มือแต่ขอการสร้างบุญการทำบุญไม่ทำถ้าปู่แน่จริงให้มันออกถึงงวดนี้สิบเก้า บ่มือแพ้แน่จริงแบบนี้ ความแน่ความแน่นอนคือความตายเด้อจำไว้เด้อเด้อ
ครับ
อะไรก็ช่างไม่มือขืนกีรังและยั่งยืนรวยมือนี้อาจจะจนมืออื่น ทุกมือนี้อาจจะรวยพรุ่งนี้ก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีแน่นอน เออคำเว่าคำจ่าเพื่อนให้เป็นคติคำสอนใจแค่นั้น เออสิ่งที่เพิ่นมาเว้ารู้เนี่ยอืม มาจำร้องมาเว้ารู้เนี่ยอืมก็ไม่ได้เอบอ้างใคร ไม่ได้ไปเอารัดเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ดูถูกดูแคลนใคร เพียงแต่เป็นคติธรรมสอนใจใครอยากเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามก็ช่างใช่ไหมเขียนบอกเอ๋
ใช่ครับ
เออไม่ได้ไปลบหลู่ใครทั้งนั้นอืม อันนี้เป็นบุญบารมีของแม่ครูเอง คือเพิ่งเคยสั่งทักคุ้มบุญมา เออชาติก่อนมันกับมือจริงนั่นละอืมขั้นบ่มือเพิ่นบ่พาสั่งบุญหรอก นรกสวรรค์กับมือจริง ผู้ใดผู้ใดสิมาเถียงว่าบ่มือมาเถียงกับปู่ตาหรือ ผู้นั้นคนก็ว่าขั้นมือมันเป็นจังไหนนรกมันเป็นจังไหนสวรรค์เป็นจังไหนเคยไปเลยบ่ อันนี้คือคนท้าพิสูจน์ อันนี้คือคนขัดแย้งเข้าใจไหม
ครับปู่
แต่ถ้าคนไม่ขัดแย้งอืมและคนตั้งใจฟังดีๆ จะไม่มีคำพูดแบบนี้อืมแต่เมื่อจะโอ้ยอีปูตาเบาถือด้วย เออสวรรค์ในอกนรกอยู่ในใจมือกึม คันบ่มือกึมคนเฮาคือสิบ่เวียนว่ายตายเกิดนะลูกเนาะคงจะไม่มือมนุษย์คงจะไม่มือ สัตว์อืมคงถือว่ามืองัวแต่ก็ว่ามือควายว่ามือหมูมือหมามือกามือไก่อืมมือคนรวยมือคนจนมือคนผู้หายมือคนผู้ดีมือคนพิการมือคนสมบูรณ์แบบแม่นบอกค่ะอืมเนาะ
ครับปู่
อ้าวรับขันก่อนก่อนคือไปหนามาหนังมาคู่ไว้จะเบาดูไรเรื่องว่าสบายว่าค่ะ เขาใช้บ่ได้คือโอนชาราเรื่อง
ครับปู่
เออจะพาไปขี่โอนชาราอยู่อืมชาราไหนเนาะอืมว่ามันชารานั่นเรื่องอืมจะเข้าใจเรื่อง
ครับ
อืมเนาะเออเอฟคือผ่านมาทางช่องเดิมเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามชื่อร่วมบุญมาขอให้ลูกร้านที่มือได้คือได้เสียงบูนี่เออให้จะเริ่มจะเริ่มอืมข้ามมาขาขึ้นกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกรักทำไปมันจะมีผลตอบสนองทุกคนนะลูกนะอืมเพิ่นเห็นคือก้าวอ้างลูกดีมือแห้งลูกดีมือแห้งเด้อจะเริ่มทั่วหน้าทั่วตาอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามนางภูมิทิพย์สมพรอาจราเออนางสาวเพ่งพิษวรรณาชัยเงียมสมทองสมเกียรติขวัญใจกิจจิใช่เออพี่สมรปียนุชไพฑูรย์เออร้ายผู้ร้ายคนที่ร่วมบุญมาอ้าวให้เจริญเจริญเงินไหลนองทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าทุกคนอันนี้กับพานมาช่างแต่โง่เนาะเออมือนั่งบุญเรียมอืมนั่งท่องใบนางบุญเหลือนายวีรยุทธ์พร้อมครับนายบังลมอ่ามือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยอืมอันนี้ปู่จ๋าขอพรวันเกิดนางพัชราอุชุภัยภัยบุญวงศ์อืมเกิดวันที่เก้าเกิดเมื่อขาของหาชุนหนึ่งเนาะลูกเนาะอ้าวขอให้นางพัชรามือโขกมือดับมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเกิดพศชุนหนึ่งใช่ไหมเอออาพอต่ออายุหายเด้อสำหรับผู้ใดเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมือหนึ่งต่ออายุหายไปสักเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบปีนะลูกนะอืมอ้าวลูกดื่มมือแห้งเจ็ดสิบก็ได้หลายแล้วละเยี่ยม
สาธุ ครับปู่
เออจะเอาเกินอยู่เด้อระยะเจ็ดสิบกับพ่อละอายุมันคือไปไม่ง่ายอืมเอออันนี้กับผู้ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนร่วมสร้างมหาเจดีย์จะเป็นเปื้องฟ้ามุกดานิพาพรสมบัติกุมราอืมคำพ้นสำรวยคำเพี้ยนอ่าถูกมันรำรวยทุกคนนะลูกนะทุกทุกคนจะเลื่อนจะเลื่อนแต่ยินเสียงผู้ตาเรียกเก่าละเออเอาอันนี้กับเมื่อนร่วมกันมาหลายผู้หลายคนเออนายสมพงษ์หมด
ครับ
มามื้อวาน
อืมมาหมู่บ้านพ่อพ่อผู้ตาผู้ตาไปเที่ยวอืมพร้อมครอบครัวบอกอืมฝากอีนั่งหนักหน่อยไว้อามือถูกมือดับมือถูกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยจะเดือดจะเดือดนะลูกนะ อันนี้ผ่านมาทางช่องเขียนบักเอ๋เนาะเออนั่งวันนี้นะที่นี่สุกันดานกตาตาหรือนั่งพึ่มอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญ เออร่วมบุญมาละมือดาสุภกิจเขตบักเอ๋พร้อมกับปัทมาวาไรตี้ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ปลาทูเครื่องรักเท่าไหร่ วันนี้ขายไปจัดไปอย่าไปขายเพื่อให้เขตบักเอ๋
ครับ
อืม ขายสิ่งละสิบเจ็ดบาทกับพ่อนะลูก
ครับ วันนี้ขายถูก
พ่อได้รู้ได้กินนะลูกเด้อ
ครับ ขายถูก ๆ ครับ
เออจะไปขายเพื่อนสิบเจ็ดกระตังให้คนกินนั่งเขาจะนั่ง
ครับ
อืม อันนี้ของอื่นนางนาคน้อยขอสะสมข้างบุญอ้าวจะเริ่มจะเริ่มเริ่มหนักหน่อยเออดูถึงมือแห้ง
โปรยทาน
อันนี้โปรยทานลูกร้านที่รวมมานายจีรศักดิ์นางเพ็ญเพ็ญนภาเนาะมาเง้าเออเอาถวายโปรยทานให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยรับแบบแล้วลูกเด้อ เออไปร่วมบุญน้ำกัน เหมือนย่างมาทางนี้ว่ะ เออเขาแห้งว่าให้เว่าโดนอืม เอฟคือฟังมาถ้าบอกเสียบอกเสียเอกก็หรือว่าบอกเสียหึง นั่งเวียดาค่อมเบิดอืมสะสมสร้างบุญนางธิดา พร้อมกับนางพิกูลนางสุภาพรพร้อมครอบครัวเอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือมันจึ๊บกับเกิดกันแล้วเนาะอืมเอาดูมือแห้ง อันนี้ นางธิดาหะระพันธ์รวมบุญมาหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามราชนีพร้อมกับพระราชทเอาหลายคน เออเอาดูดีมือแห้งทุกผู้ทุกคนรำด้วยเด้อ เออกิจการงานจะเริ่มก้าวนะ นางสาวควรต้มสะสมข่างบุญกับคารวะพวงมาได้เก่าพวง เออเอาไอ้ดูโกง เออต่อไปกันบัวเขาเท่าโกงขั้นโกงเขามันคือว่าได้โชคได้ เออขั้นอยากได้เอาพอให้ขึ้นก็ได้เนาะเอิ่ม
ครับ
เขาโกงว่าฉันสิบเจ็ดบาทอืมเอาพอให้สิบเก้าปะอืมเอา ให้สิบเก้าบาทขึ้นเด้อเขาโกงไปสิบเจ็ดให้สิบเก้านายเอกชัยพวงหูงานวิไลวันกองก่อย ร่วมสร้างมหาเจดีย์อืมกับปูกับแม่คู่ เอาให้มือโขกมือราบมือโขกมือมันบักเสือเอกอยากมือโขกมือราบมือโขกมือมัน เออขอให้บันดาลผลว่าท่านให้เกิดขึ้นอืมขึ้นเดือนผู้ใดบักเสือเอกอย่างนี้ข้าว่าอยากออกรถไหมวัดจื้ออืม อยากออกรถไหมหาเพราะคือให้เงินดาวไป
ครับปู่
ได้ดาวนี่แหละบักเสือเอกว่ามีเงินพอ ไปดาวคันละเท่าไหร่เข้าใจไหม
จักบาทปู่
เพราะว่าเดือนนี้เต็มแล้วเขาว่าให้ดาวเขาว่าวงเงินมันสูงแต่ว่าสิ้นเดือนเดือนพฤษภาคมใช่ไหมเอิม
ครับปู่
เขาจะลดอืมผู้ใดไปดาวท่านกับท่านประมาณวันที่หนึ่งวันที่สอง เออดาวหกจักว่าดาวแค่ว่าคือ
จักบาทครับ
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ด
เป้าไปเด้อเป้าไปเด้อฉันว่าท่านได้ สิบเจ็ดบาทเด้ออืมค่าดาวรถใหม่ เออได้แค่นั้นนะอย่าไปเอาอีหยังมากมาย เรื่อง
ครับ
โอ้ยเรื่องคิดว่าขั้นเข้าน่ะเรื่องเรื่องฉันยืนฉันโดดฉันเขาได้เขา
ครับปู่
เออก็คือพ่อบอกนั่นแหละเรื่อง
ครับ
ว่ามันอย่างนี้เขาเอางั้นคือฉันยืนฉันโดดไปนั่งไม่เรื่องก็ได้
ครับปู่
เรื่องก็คือคือพ่อบอกนั่นแหละ
ครับ
หรือโจรเขา ช่วงที่ว่าหาพ่อว่ามือคาน้ำหมกน้ำมัน
ครับปู่
เอารถยืมมาน่ะไปหาเขามาเข้าใจยัง
ครับเข้าใจอยู่ปู่
อืม บ่หาจะจะเป็นต้องดาวหรอก
ครับ
ของยืมน่ะ เออรถแค่นี้มันกับกลางเก้ากลางไม้เพราะว่ามันคือเหลวเรื่องยืม
ครับปู่
เนาะ
ครับ
เออพอได้รู้เอาทั้งขั้นละยืมอืมบอกแค่เอกน่ะ มันบรรทุกหนักมันอยากได้ขั้นใหม่ๆมันว่าอยากได้กับไปดาวเอาพวกเขาเขียนไว้รู้ว่าเห็นเจ็ดบาทอืมขึ้นเดือนพวกเราว่า เดือนนี้บ่ทันยืม
ครับ
อืม อ้าวหมดแล้วเนาะ
ครับปู่
อ้าวขอให้ลูกให้ร้านที่รวมบุญมาจงมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันาทุกขะพระเฮงๆแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะเจริญเจริ
สาธุสาธุปู่
ญ
ครับสวัสดีครับอ่ะแอดยิม เราด้วยกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญครับทุกท่านวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะอ่ะหลังจากแอดยิมอ่านำปัจจัยของพ่อพี่น้องพร้อมกับเขียนรายชื่อครับ เอฟ ซี สายบุญกับที่ฝากอ่า ผ่านมาทางช่องแอดยิมนะครับเนาะอ่าที่เอาแอดยิมก็ได้จดรายชื่อครับขึ้นถวายปู่ให้ไปนำกันเลยครับเด้อครับก็เหลือบางส่วนแต่ว่าแอดยิมก็จดรายชื่อแล้วล่ะครับก็เอาเป็นมือหลังครับจะนำขึ้นถวายปู่ให้จดให้เบิดทุกผู้ทุกคนแล้วครับมื้อเช้านี้ก็เอาขึ้นส่วนหนึ่งครับให้ได้โชคได้มานำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับงวดนี้ครับเฮ็ดคลิปบ่อ่า ครับบ่บ่ละเอียดปานใดครับก็กราบขอโทษขออภัยครับเพราะว่าเราก็ทำไปตามเหตุการณ์นะครับบางท่านก็ทักมาบอกว่าเออเพิ่นถ่ายคลิปได้แล้วละยิ้มว่าซั่นบ่แม่นนะครับเด้อครับเพิ่นก็ครับถ่ายได้อยู่ก็แบบบ่สมบูรณ์แบบคือกันนั่นแหละครับเฮ็ดอ่าไปพ่อครับอ่าไปยุ่งช่องของไปซื่อๆครับก็เข้าใจด้วยครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแม่ครูครับสร้างบุญมาแล้วครับตั้งแต่สี่สิบปีฮอดเจ็ดสิบปีว่าซั่นแม่ครูสะสมบุญไว้อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่นะครับเนาะอันนี้ก็คือแม่ครูสร้างบุญครับอาสร้างตั้งแต่อายุสี่สิบปีจนมาฮอดเจ็ดสิบปีได้เจ็ดสิบปีแล้วว่าซั่นว่าปัจจุบันได้เจ็ดสิบปีว่าซั่นอ่ะเจ็ดศูนย์พี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่แม่ครูเพิ่นสร้างบุญครับปู่ตาบอกอ่ะสิบเก้าบาทก็เฮ็ดก็สร้างได้อ่ะพี่น้องอ่ะสิบเก้าบาทจังซี่เฮามีเงินสิบเก้าบาทครับเฮาก็เฮ็ดก็สร้างบุญได้ร่วมบุญคือสิสร้างอ่าพระมหาเจดีย์สร้างองค์ปู่พญานาคจังซี่เฮาก็ร่วมบุญร่วมกุศลได้สร้างได้ครับอ่าสิบเก้าบาทเนาะครับเนาะครับแล้วก็ปู่ตาครับ อ่าเสี่ยเอกว่าอยากได้รถใหม่ว่าซั่นอ่ะปู่ตาเลยบอกว่าโอ้ยถ้าไปซื้อสดมันก็มีเงินแล้วว่าซั่นให้เสี่ยเอกไปดาวเอาเด้อครับเด้อให้เสี่ยเอกไปดาวรถสิบเจ็ดบาท ครับผมอ่าปู่ตาให้เสี่ยเอกไปดาวรถมื้อวันที่หนึ่งวันที่สองพฤษภาคมหาครับให้ไปดาวสิบเจ็ดบาทว่าซั่นว่าอ่าก็พิจารณาเอาครับปู่ตาบอกครับเจ็ดสิบปี อ่าอ่าปู่บอกว่าเจ็ดสิบก็ได้หลายพอแห้งเอาละว่าซั่นว่าอ่าปู่บอกลูกบอกหลานเนาะครับเนาะอ่า อ่าสร้างบุญมาเจ็ดสิบปีก็ได้หลายพอแห้งเอาละว่าซั่นเฮาก็พิจารณาเอาอ่าคำพูดคำจาของปู่มีรางวัลก็อย่าลืมครับปู่ตาให้เงินเสี่ยเอกครับไปดาวน์รถวันที่หนึ่งวันที่สองพฤษภาคมครับผมก็คือสิบเจ็ดบาทเนาะครับเนาะให้ไปซื้อสดบ่มีดอกว่าซั่นว่าอ่าครับสิไปด่วนๆนี่ก็บ่มีว่าซั่นอ่าครับผมมันเขาจองไปแล้วว่าซั่นครับปู่บอกบอกว่าไปเอาวันที่หนึ่งวันที่สองครับให้เงินเสี่ยเอกไปดาวน์รถสิบเจ็ดบาทครับแล้วครับปู่ก็ฝากบอกยิ้มว่าซั่นว่าให้ขี่รถคันเก่าหั่นล่ะว่าซั่นว่าเออกลางเก่ากลางใหม่ว่าซั่นเอ้าปู่บอกว่าให้ยิ้มขี่คันเก่าเด้อครับเด้อครับทะเบียนรถคันของแอปยิ้มก็สี่หนึ่งศูนย์หกครับพี่น้องให้ยิ้มขี่คันเก่านั่นล่ะอ่าดีแล้วว่าซั่นรถกลางเก่ากลางใหม่อยู่ว่าซั่นเอาเฮาก็พิจารณาเอาครับผมทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านเด้อครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับอ่าเพราะว่าแอดยิ้มจะรวยจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับเนาะให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับเด้อสำหรับความฝันของเสี่ยจวนครับอาเสี่ยจวนก็ฝันว่ามีเด็กน้อยผู้หญิงมาบอกนะครับเนาะจี้จองว่าซั่นอ่ะกับพิจารณาเอาอันนี้เป็นแค่ความฝันครับทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชม และก็เสี่ยจวนฝากมาบอกอีกเทื่อนึงว่าครับคัน เอฟ ซี ครับสิเอาตัวเลขไปเป็นหลักนะครับเนาะไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยรัฐบาลไทยครับผมก็คือครับให้ติดสี่ครับให้มาสี่กับมาสองว่าซั่นว่าให้ติดสี่กับสี่ สองเด้อแต่ว่าเด็กน้อยมาเข้าฝันบอกเลขเพิ่นก็เสี่ยจวนบอกก็คือ สี่สองครับอ่ะอันนี้เป็น เอฟ ซี ของเสี่ยจวนมักกะตามคันบ่มักกะผ่านครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสิมาการรถคันของแอดยิมไปฮับคือเก่าเด้อครับเด้อครับปู่บอกว่าเอาคันของยิมมันละกลางเก่ากลางใหม่มันพอขี่ได้อยู่ดอกว่าซั่นจะบ่ต้องไปฮือน้ำเสี่ยเอกว่าซั่นว่าบ่ต้องไปฮือไปฮือคันใหม่อ่ะก็คือปู่เฮาย้ำให้นะครับเนาะครับมักกะตามคันบ่มักกะผ่านทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเป็นเบิ่งเป็นการบันเทิงเด้อครับเด้อหรือว่าอ่าครับผมอ่าเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านครับที่แอดยิมแล้วรวยครับลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับผมแอดยิมก็มีอย่างไรเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ